สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพวกผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของ Siambit หรือเว็บบิดทั้งหลายเว็บ torrent เนี่ยที่ช่วงนี้โดนจับกันอย่างต่อเนื่องโดนปิดเว็บไซต์กันอย่างต่อเนื่องปีที่แล้วก็เว็บใหญ่เว็บหนึ่งโดนไปแล้ว หลายเดือนผ่านมานี้อันนี้ก็โดนอีก Siambit อีก ยังไม่รวมถึงพวกเว็บสายปลิงสายก๊อปเนี่ยที่เป็นพวกดูหนังออนไลน์พวกนั้นหนักมากเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่ง Siambit ผมรู้จัก Siambit ตั้งแต่ตอนเรียนม.ปลาย เพื่อนให้ผมยืมบัญชีแล้วก็เผื่อไว้ใช้เผื่อไว้ดูนู่นดูนี่ ซึ่งทำไมต้องยืมเพราะผมไม่สามารถสมัครได้เพราะว่าเนี่ยแหละ วิธีกลเม็ดอะไรบางอย่างทำให้ Siambit ทำให้เว็บ torrent หลายเว็บเขาถึงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันเหมือนเป็นระบบกึ่งปิดไม่ได้ปิดซะทีเดียวแต่คุณไม่สามารถสมัครได้จนกว่าคุณจะมีอะไรบางอย่างหรือแม้กระทั่งเจ้าของเว็บเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นเจ้าของไฟล์นะส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของไฟล์ อาจจะมีบางไฟล์ที่เขาจำเป็นต้องอัปโหลด เพื่อเป็นเพื่อแบบดึงให้คนเข้ามาเยอะๆเป็น traffic ให้คนสมัครเข้ามาเยอะๆให้มีสมาชิกเข้ามาแบบสมัครนู่นนี่นั่นก็เป็นรายได้นะเป็นช่องทางวิธีของเขาแต่ส่วนใหญ่ในเว็บไซต์ในบิตของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของนะ นี่แหละนี่คือพูดถึงเรื่อง Siambit ซึ่ง Siambit เนี่ยเท่าที่รู้มาเท่าที่ดูมาเนี่ยเป็นเว็บบิดที่ใหญ่ที่สุดในไทยแล้วก็เก่าแก่น่าจะที่สุดแล้วนั่นคือ Siambit รองลงมาจาก Siambit ก็คือ ที ที Torrent หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว ที ที Torrent เนี่ยก็เพิ่งโดนรวบไปเมื่อปลายปีที่แล้วโดนปิดเว็บ แต่ ที ที Torrent มันง่าย ที ที Torrent รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่อย่าง Siambit ยังซับซ้อนยังซ่อนเงื่อนว่าเฮ้ย คุณโดนเพราะเรื่องอื่นหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เรื่องเพราะแบบพวกหนังเถื่อนอะไรแต่ ที ที Torrent เนี่ยถ้าเราเข้าเว็บ ที ที Torrent ณตอนนี้เราจะเห็นว่าเราจะถูกบังคับเด้งไปยังหน้าของ Alliance for Creativity เราจะถูกบังคับเปลี่ยนเส้นทางไปถึงเว็บของ Alliance for Creativity หรือเรียกสั้นๆว่า เอ ซี อี เดี๋ยวจะพาไปดูว่า เอ ซี อี คือใครทำไมเขาถึงมีสามารถบังคับอะไรแบบนั้นพอมันเป็นแบบนี้ก็ทำให้เราเห็นได้ชัดว่า โดนเรื่องลิขสิทธิ์นั่นแหละเรื่องของภาพยนตร์เรื่องของหนังที่ไปเอาของเขามาทั้งซีรีส์ทั้งหนัง ของค่ายหนังค่ายต่างๆเนี่ยค่ายออนไลน์อะไรก็ตามเนี่ยโดนปราบแต่ว่าโดนปิดเพราะเรื่องลิขสิทธิ์โดยเฉพาะเป็นหลักอันนี้โดนตั้งแต่ช่วงแรก คือผมสืบข้อมูลพวกนี้เยอะหลายคนอาจจะงงว่าผมมีข้อมูลได้ไงผมสืบพวกนี้เยอะอย่างต่อเนื่องคอยตรวจสอบแบบสายก๊อปสายปลิงอะไรก็ตามพวกนี้ศึกษาวิธีคิดของเขาแล้วก็ศึกษาเส้นทางการทำงานของเขา ผมศึกษาตลอดแต่คือจริงๆเนี่ยเว็บ torrent เหล่านี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสายปลิงอะไรขนาดนั้น เขาเหมือนเป็นแบบ อ้อมๆอ่ะไม่ได้ชัดเจนไม่ได้แบบโล่ไปเอาของเขามาอะไรขนาดนั้นมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเดี๋ยวจะพาไปดูจะไปเทียบกับพวกดูหนังออนไลน์ถ้าดูหนังออนไลน์นั่นแหละเรียกว่าสายก๊อปสายปลิงได้ แล้วอันนั้นคือโหดมากน่าเกลียดมากล่อคนเข้าไปเล่นพนันแล้วก็หากินตรงๆเป็นการบังคับวางโฆษณาหน้าหนัง หรือแม้กระทั่งแบบทับไว้ในวิดีโอเอาลายน้ำตัวเองทับไว้ในวิดีโอหรืออะไรแบบนั้นทั้งใน Facebook ทั้งเว็บไซต์ตัวเองมีหมดเดี๋ยวจะไปไล่ให้ดูไปเปรียบเทียบให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งการเปลี่ยนเส้นทางเนี่ยก็คือการเปลี่ยนเส้นทางด้วย ดี เอ็น เอส คือ ดี เอ็น เอส ก็เหมือนปกติเวลาเราเข้าเว็บ เราเข้าเว็บ google dot com เราเข้าเว็บ facebook dot com ใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ เราพิมพ์เพื่อให้ระบบมันเข้าใจ แล้วถึงเข้าไปยังหน้านั้น แต่ความจริงแล้วเนี่ยเว็บไซต์เวลามันเข้ามันเข้าไปหน้าแบบเป็น ไอ พี address หนึ่งแปดสี่จุดสองสามจุดหนึ่งห้าห้าจุดหก อะไรแบบนี้ แต่แค่ google dot com มันทำให้เราจำง่าย เวลาเราพิมพ์ว่า google dot com มันก็ต้องไปเข้าหา ดี เอ็น เอส เราต้องมี ดี เอ็น เอส นะ ปกติคนทั่วไปใช้ ดี เอ็น เอส จะใช้ของเครือข่าย อย่างคุณใช้ สาม บี บี คุณก็จะใช้ ดี เอ็น เอส ของ สาม บี บี ใช้ True ก็ของ True ใช้ เอ ไอ เอส ก็ของ เอ ไอ เอส จะใช้ของเขา แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าเว็บนี้ คุณพิมพ์ google dot com มันจะเด้งเข้าหา ดี เอ็น เอส ก่อน ดี เอ็น เอส server แล้วค่อยไปหาว่า อ๋อ ไอ้ google dot com เนี่ยมันคือ ไอ พี ไหน เด้งกลับมาให้เรา นี่คือวิธีการของเขา ถ้าสมมติ ดี เอ็น เอส เรามีปัญหาทำให้เราไม่สามารถเข้าเว็บได้เลยนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าของมัน ทีนี้มันก็อยู่ที่เครือข่ายเรา เราเข้า ที ที torrent dot com ถ้าเป็นสมุดพกปกติ ดี เอ็น เอส เนี่ยก็เปรียบเสมือนสมุดพก เวลาเราเข้าอะไรก็ตามก็ต้องผ่าน ดี เอ็น เอส ก่อน ถ้า ดี เอ็น เอส ผิดพลาด เราก็เข้าไม่ได้นะ ทีนี้เนี่ยแหละปัญหาอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่าถ้าเครือข่ายของเรามีความร่วมมือจากตรงนี้ ในไทยเนี่ยเขาก็มีความร่วมมือกับ เอ ซี อี อะไรต่างๆ เขามีการอัปเดต ทำให้เวลาคุณเข้าเว็บ ที ที torrent dot com เนี่ย มันจะเด้งเข้าหน้า เอ ซี อี ได้ เพราะว่าถูก ดี เอ็น เอส เปลี่ยนเส้นทาง แต่ถ้าพอเป็น ดี เอ็น เอส ปกติ เขาก็จะอิงตามความจริง อิงตามค่าดั้งเดิม เดิมที ที ที Torrent เนี่ยเซิร์ฟเวอร์เขาเท่านี้ แต่ว่าถ้าคุณเข้า ที ที torrent dot com เนี่ย มันจะเป็นหน้าที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ แทนที่มันจะเด้งเข้าไปหน้า เอ ซี อี เนี่ยแหละ แปลว่าการเข้าเว็บนี้ถูกบังคับโดย ดี เอ็น เอส เช่นเดียวกับ google dot com อะคุณสามารถเข้า Google ด้วยการพิมพ์ว่า เจ็ดสี่จุดหนึ่งสองห้าจุดหกแปดจุดหนึ่งสามเก้า ลองพิมพ์ตามนี้ดู เจ็ดสี่จุดหนึ่งสองห้าจุดหกแปดจุดหนึ่งสามเก้า พิมพ์ลงไปในเว็บ address แล้วมันก็จะเด้งเข้าหน้า Google เช่นเดียวกัน เนี่ยแหละคือวิธีการที่แน่นอนว่าไม่มีใครสามารถไปจำเลขพวกนี้ได้ เราสามารถจำ สองห้าจุดสองห้าห้าจุดหนึ่งเจ็ดจุดสาม ไม่มีใครจำได้หมดอยู่แล้ว มันก็เลยต้องมี ดี เอ็น เอส เราก็เลยจำเป็นตัวหนังสือเป็นอักขระที่เราอ่านแล้วจำได้ง่ายเลยทำให้เข้าได้ แต่จริงๆคอมพิวเตอร์มันไม่ได้เข้าใจแบบนั้น มันก็ต้องไปแปลงในที่อยู่ ดี เอ็น เอส อะไรประมาณนี้ โอเค กลับมาเรื่องของการบุกจับลิขสิทธิ์ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายเดือนมานี้ หรือแม้กระทั่งปีที่ผ่านมามีการจับอย่างต่อเนื่อง มีการประกาศแทบทุกเดือนจาก เอ ซี อี นะ ในไทยก็จะเจอบ่อยหน่อย อาจจะเพราะในไทยเริ่มจริงจังในช่วงของพลเอกประยุทธ์ คุณประยุทธ์เนี่ย แต่คือไม่ได้บอกว่าเป็นผลงานคุณประยุทธ์นะอาจจะแบบตำรวจเริ่มมีความจริงจังมากขึ้น และมีการร่วมมือกับแต่ละประเทศมากขึ้นกับหน่วยงานเอกชน มีแรงกดดันจากสหรัฐมากขึ้นแบบนั้น คือสหรัฐจะชอบกดดันแต่ละประเทศแหละว่าให้เคารพเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องของลิขสิทธิ์ซึ่งผมเห็นด้วยมาก เพราะว่ากว่าคนคนนึงเขาจะคิดขึ้นมาได้ บางคนอาจจะอ้อมๆ เนียนๆ อ้อมๆ ไปฉกฉวยของเขามาแบบเลี่ยงบาลีอะไรก็ตาม บางคนก็คือตรงๆเลย เอามาวางเลย ซึ่งไอ้พวกแบบเอามาตรงๆ เปิดเผยโจ้งๆ พวกนี้ก็จะโดนก่อน เพราะว่าเวลา search หน้า Google มันขึ้นอันดับแรก หรือไม่ก็อยู่ในหน้าแรก พวกนี้ก็จะเป็นเป้าหมายหลักของ เอ ซี อี Alliance for Creativity เดี๋ยวจะอธิบายก่อนเรื่องของ เอ ซี อี เป็นเหมือนความร่วมมือ เป็นเหมือนสมาพันธ์อะไรสักอย่างเนี่ยที่ร่วมกันระหว่างค่ายหนังใหญ่ แต่ละประเทศทั่วโลก รวมถึงมีของไทยที่ไปร่วมมือด้วยเช่นกันเพื่อปราบพวกลิขสิทธิ์เพื่ออ่าเหมือน ดูแลผลประโยชน์ของบริษัทดูแลผลประโยชน์ของเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยแหละ ค่ายหนังใหญ่ในอเมริกาเหมือนกันค่ายหนังใหญ่แทบทุกค่ายก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้อย่างเช่นแบบ Lionsgate Paramount Disney Warner Brothers แล้วก็ออนไลน์ก็อย่างเช่น Apple ที วี Netflix beIN อีกมากมาย อย่างในไทยก็มีนะในไทยสัญชาติไทยแท้ๆก็จะมี True Vision ที่เข้าไปเป็นหนึ่งในกลุ่มในกลุ่มนี้ทีนี้เวลาบุกจับก็จะเห็นว่าก็จะมี True Vision ร่วมด้วยมั้ย True Vision ร่วมกับตำรวจนู่นนี่นั่นไปบุกจับไปปราบพวกละเมิดลิขสิทธิ์ไปปิดเว็บไซต์แล้วก็ก็มีการเผยแพร่แถลงการของเขาซึ่งช่วงหลังๆจะเห็นว่าในไทยจะเยอะบุกจับเยอะมากซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าใหญ่ที่ไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาเจ้าใหญ่ๆที่เพิ่งจะโดนรวบไปโดนปิดเว็บไซต์ไปก็คืออูหูซีรีส์หรือ Yuhu Series เว็บนี้เป็นเว็บที่มีผู้ใช้งานเยอะมากจากข้อมูลของ เอ ซี อี เนี่ย เขาว่ามีผู้ใช้งานต่อเดือน หนึ่งจุดสาม ล้านคน เยอะมากนะอันนี้คือคำนวณเป็นคนถ้าเป็นครั้งเนี่ยหนึ่งล้านครั้งถือว่าโอเคถือว่าเยอะ อันนี้เป็นคนแล้วคนคนหนึ่ง เข้าวันหนึ่งกี่ครั้งอ่ะสมมติผมเข้าไปวันหนึ่งสักสามครั้งผมดูสามตอนผมเข้าทั้งเดือนแปลว่าผมทั้งเดือนเนี่ยผมเข้าไปเก้าสิบครั้งอาจจะคลิกไปเก้าสิบครั้ง ซึ่งเก้าสิบครั้งนี้ต่อหนึ่งคนแล้วคุณคิดดูว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคนเอาแค่หนึ่งล้านคนอ่ะคูณไปเก้าสิบครั้งเก้าสิบล้านครั้งรายได้มหาศาลมาจากไหนอย่างแรกรายได้ที่เขาการันตีแน่ๆก็คือว่า คลิปเวลาคุณจะดูหนังออนไลน์คุณคลิกเข้าไปคุณจะเห็นว่ามันมีหน้าโฆษณาผมก็เคยเข้าไปดูแล้วมันจะมีหน้าโฆษณาแบบเป็นพนันพนันออนไลน์พวกแทงบอลนู่นนี่นั่นก่อนจะดูมันจะมีสักสามโฆษณาอย่างน้อยนะอาจจะมีถึงหก เจ็ด แปดก็ได้ เนี่ยแหละกดกดข้ามรออีกกดข้ามรออีกกดข้ามไปเรื่อยๆนี่คือรายได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือแบนเนอร์แบนเนอร์ที่มีโอ้โหรอบเว็บมั่วซั่วไปหมดเละเทะไปหมด รายได้มหาศาลโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินอะไรมากอาจจะมีโอเคอาจจะมียัดใต้โต๊ะกับบางหน่วยงานบางคนเฉยๆแน่นอนไม่คงไม่ใช่ทั้งหน่วยงานจะเป็นแบบนี้ก็คือบางคนที่แบบมีหน้าที่ดูแลตรงนี้ก็ไปเก็บเงินจากเขาอะไรประมาณนั้นก็ไปยัดใต้โต๊ะเราก็จะผ่านตรงนี้ไปไม่งั้นมันหลาขนาดนี้มานานได้ยังไง ยูหูซีรีส์แล้วก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่ดังมาก Movie to Free จำได้ไหมผมเคยเล่าไปแล้วอันนั้นก็สายก๊อปสายปลิงเนี่ย ได้รายได้มหาศาลก็โดนรวบไปอันนั้นคือคือเหมือนหลายปีละ สองสาม ปีที่แล้วล่าสุดนี่ก็ยูฮูซีรีส์ก็โดนไปรายได้มหาศาลผมมองว่ารายได้น่าจะแบบ หลายสิบล้านจนไปถึงร้อยล้านต่อเดือนนะเดือนนึงเขาน่าจะมีรายได้ไปหลายสิบล้านไปถึงหนึ่งร้อยล้านต่อเดือน ความเสียหายต่อค่ายหนังมหาศาลซึ่งไอ้พวกนี้หนักกว่าบิดนะบิดคือไม่หนักขนาดนี้บิดมันไม่ได้การันตีรายได้ตั้งแต่คนแรกแต่พวกดูหนังออนไลน์การันตีรายได้แน่ๆคนแรก แล้วแถมไม่พอ เขาได้ตรงนี้ได้เงินจากการโฆษณาเขาได้เงินจากการที่หลอกคุณเข้าไปเล่นพนัน บางคนอาจจะมีส่วนแบ่งก็คือเป็นลิงก์ที่เหมือน affiliate อะลิงก์ที่เป็นผู้ชักชวนหรืออะไรทรงๆนั้น บางเว็บก็จะทำแบบนั้นที่หนักไปกว่านั้นแต่ก่อนย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนก็จะยิ่งมีพวกเว็บที่ทำให้ขุดบิตคอยน์ ไม่ใช่คุณขุดนะหมายถึงมันอะหลอกให้คุณขุดคุณเข้าเว็บพวก เถื่อนพวกนี้เว็บไซต์เถื่อนมันก็จะใช้เครื่องคุณในการขุด ก่อนหน้านี้มีคนบ่นกันอยู่ว่าเอ้ยทำไมอยู่ๆเข้าเว็บพวกนี้เนี่ยแล้วเครื่องมันค้างเครื่องมันกระตุก เหตุผลเพราะมันแอบใช้เครื่องคุณขุด แล้วคุณก็กินฟ้าค่าไฟมหาศาล กินทุกทางโลภมาก กินโฆษณาจากแบบหน้าวิดีโอไม่พอ ลายน้ำในวิดีโอไม่พอ แบนเนอร์อีกไม่พอ ขุดอีก ใช้เครื่องคุณบังคับเครื่องคุณในการขุดบิตคอยน์โอ้ค่าไฟมหาศาลแล้ว เว็บคุณอ่ะจะกดลำบากจะใช้งานลำบากมากจนกว่าคุณต้องปิดเว็บนี้ ถึงจะหาย พอปิดเว็บก็รู้เลยอ๋อเพราะเว็บนี้ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าอ๋อมันแอบขุดบิตคอยน์ก็คิดว่าแบบเว็บนี้พวกแบนเนอร์มันเยอะ อาจจะกินสเปคเครื่องเยอะ แต่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นพวกนี้แน่นอนมันต้องมาจากต่างประเทศ อย่างเว็บไซต์ OpenLoad ก็โดนค่ายลิขสิทธิ์เขาเนี่ยดำเนินคดีจนต้องปิดเว็บไป OpenLoad ก็เหมือนกันเป็นเว็บไซต์ตัวกลางที่ฝากไฟล์ แต่จริงๆมันก็เน้นละเมิดลิขสิทธิ์ซะเยอะ ฝากไฟล์เสร็จเวลาคุณเข้าเว็บไซต์เขาเขาก็จะใช้เครื่องคุณในการขุดบิตคอยน์จนเครื่องค้างจนเขาได้รายได้มหาศาลบางคนก็เนี่ยเข้าไปดูเครื่องค้างไม่รู้เรื่อง ไปดูหนังเถื่อน พวกนั้นมีแต่ได้ก็ได้ ส่วนเราโอเคเราอาจจะมองว่าอ่ะเราก็ได้ดูหนังแล้วไง แต่คือแทนที่เราจะดูหนังแล้วเงินก้อนนี้ไปถึงเจ้าของลิขสิทธิ์ไปถึงคนที่เขาทำงานแทบตายดีกว่าไหม แต่กลับเข้าไปพวกนี้ พวกนี้มันกินทุกทางมันโลภมากเห็นไหมกินกินกินค่ายหนังเขาทำเสร็จได้ผลงานให้คุณมา ก็ขายกันง่ายๆอ่ะคุณก็ซื้อตั๋วหนังเข้าไปดูถ้าไม่อยากดูตั๋วหนังก็ซื้อเป็นแผ่นซีดี หรืออาจจะเป็นแบบเดี๋ยวนี้มันดี ถ้าแต่ก่อนยังเข้าใจได้ว่าเออมันมันลำบากอ่ะเราก็อยากดูออนไลน์ที่แบบไม่แพงขนาดนั้นอ่ะเพราะซื้อแผ่นซีดีทีแบบห้าหกร้อยบาท มันแพงจริงใช่ แต่ยุคนี้มันก็จะมีพวก Apple ที วี Netflix Disney Plus แต่มันก็มีปัญหา ที่ผมเจอว่าโอเค ในมุมนึงเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงยังดูเถื่อนแต่ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดูของแท้นะ อย่างเช่นบางคนอาจจะแบบสนับสนุนของแท้ก็คือสมัครสมาชิก Disney Plus Netflix Amazon แต่คือในมุมนึงเนี่ยเขาก็ยังมองว่าไม่ตอบโจทย์ เพราะหนังไม่ได้ทุกค่าย ไม่ใช่ว่าหนังทุกค่ายจะเอาหนังไปลงใน Netflix หนังอีกมากมายที่เราไม่ได้เห็นใน Netflix ของ Universal อย่างเงี้ย หลายหนังมากของ Universal ที่อยากดูมากแต่ไม่ได้ไปดูในนั้น Disney Plus โอเค Disney Plus ดี เพราะว่าหลังจากเขาได้เป็นเจ้าของ Fox อ่า Disney เนี่ยไปซื้อค่ายหนัง Fox จนหนัง Fox มากมายจะเห็นว่ามันอยู่ใน Disney Plus ใช่ไหมฮะ ใช่มันดีมาก หนัง Fox สนุกมาก แต่ประเด็นก็คือพากย์ไทย พากย์ไทยมันน้อยมาก ตอนนี้ Disney ควรจะแก้ตรงนี้ Netflix ดีมาก คือเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วเนี่ยผมสมัคร Netflix แล้วผมก็ยกเลิก Netflix ไปประมาณ สองสาม ครั้ง ทั้ง สองสาม ครั้งนี้เนี่ยผมระบุให้ Netflix รู้ว่าที่ผมเลิกสมัครเพราะอะไร เพราะไม่มีพากย์ไทย ซึ่ง Netflix ดีนะ ครั้งแรกที่ผมบอกว่าพากย์ไทยน้อยเกินไปหรือไม่มีเนี่ย หลังจากนั้นครั้งที่สองผมมาสมัครใหม่เนี่ยเห็นว่าพากย์ไทยมากขึ้น แต่ก็ยังไม่มากพอ ครั้งที่สองผมออกไป ครั้งที่สามกลับมา อุ้ย เยอะมากขึ้น เยอะมากขึ้นไปอีก เรียกว่าสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ในนั้น สามสิบถึงสี่สิบ จะมีพากย์ไทย แต่ก่อนอาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบภาษาอังกฤษแล้วก็ซับไทย คือในมุมนึงเนี่ยก็เข้าใจว่าหนังเขาก็มีซับให้นี่ หรือบางคนฟังอังกฤษพอได้ได้ก็ฟังไป หรือมีซับอ่านซับก็ได้ใช่ผมเข้าใจ แต่คือผมว่าผมฟังพากย์ไทยสนุกกว่า รู้สึกมันได้อรรถรสมากกว่า แล้วบางครั้งพากย์ต้นฉบับ ก็จะชอบแบบเสียงเบาๆอ่ะ มันจะมีช่วงกระซิบกันซึ่งมันฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่านซับมันก็ต้องละสายตา ผมก็เลยชอบฟังพากย์ไทยมากกว่า มันฟังแล้วเข้าใจแล้วก็ทันทีเลย ไม่ต้องละสายตาไปเยอะเนี่ยแหละคือจุดที่ควรจะปรับปรุง ผมอยากจะบอก Disney Plus นะควรจะปรับปรุงตรงนี้ว่าให้มีพากย์ไทยมากขึ้น โอเค ในไทยแต่ก่อนเราจะเห็นในโรงหนังทำไมมีพากย์ไทยทำไมเอาเข้า Disney Plus มันไม่มีพากย์ไทย เพราะนั่นคือลิขสิทธิ์ของโรงหนัง เขาไปจ้างทำเอง เพราะฉะนั้นออนไลน์พวกนี้เขาไม่ได้จ้างทำนอกจากเขาจะไปซื้อกับซื้อพากย์จากโรงหนังมา ก็ได้ก็ง่ายดีหรือไปจ้างพากย์ใหม่ก็ได้ รายได้อยู่แล้ว ซึ่ง Disney Plus ก็ไม่ได้แพงมาก เดือนหนึ่งช่วงแรกๆ เดือนละ สี่สิบเก้า บาท หลังๆ เหมือนจะเดือนละเกือบร้อยละ แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า สมัครเป็นปีก็ไม่ถึง เก้าสิบเก้า ต่อเดือนนะ สมัครเป็นปีอาจจะ แปดร้อย กว่าบาทต่อปี ซึ่งก็โอเคก็คุ้มค่ามาก บางคนก็คือเนี่ยแหละสมัครของแท้ แต่ก็ดูควบคู่กับของเถื่อนไปด้วยก็เหมือนสนับสนุนแหละ แต่จริงๆ คุณไม่มีที่ฉันต้องการอ่ะ คุณไม่มีพากย์ไทยก็จะมีแบบนี้ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในมุมนึง แต่โอเคแปลว่าคุณสนับสนุนของแท้